ท่านผู้ฟังคะ ค่ำคืนนี้ฉันจะพาไปย้อนรำลึกถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของความศิวิไลซ์ในกรุงเทพมหานคร ที่แห่งนั้น คนสมัยก่อนเรียกกันด้วยความภาคภูมิว่าศาลาเฉลิมไทย ยามเมื่อฉันเอ่ยถึงถนนราชดำเนินกลาง เชื่อว่าหลายท่านก็คงนึกถึงถนนกว้างใหญ่ ที่เชื่อมพระบรมมหาราชวังไปยังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถนนที่เต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับยามค่ำ คล้ายกับถนนชองเซลิเซในปารีสที่ใครๆเปรียบเทียบไว้ และเป็นเส้นทางแห่งพระราชพิธีสำคัญของบ้านเมือง แต่ในอีกมุมหนึ่ง ถนนราชดำเนินก็เป็นถนนแห่งความบันเทิงและวัฒนธรรม ตรงหัวมุมถนนมหาชัยนั่นเอง เคยมีโรงมหรสพที่ยิ่งใหญ่ตระการตา ไม่ว่าผู้ดีหรือชาวบ้าน คนหนุ่มหรือหญิงสาว หากอยากดูหนังหรือชมการแสดงที่ล้ำสมัยที่สุดในสยาม ก็ต้องตรงไปยังศาลาเฉลิมไทย ย้อนกลับไปกว่า เจ็ดสิบ ปีก่อน หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดกรุงเทพกำลังพยายามยืนหยัดขึ้นใหม่ ในฐานะมหานครสมัยใหม่ จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น มีความประสงค์ว่าให้สร้างโรงมหรสพคู่บ้านคู่เมืองขึ้น เพื่อเป็นทั้งสถานที่แสดงละครแห่งชาติ และศูนย์กลางความบันเทิงของประชาชน และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของตำนานศาลาเฉลิมไทย ท่านผู้ฟังคะ ศาลาเฉลิมไทยมิใช่เพียงโรงหนังธรรมดา หากแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าของยุคนั้น การออกแบบอาคารได้รับการดูแลโดยสถาปนิกผู้มีชื่อเสียง จิตเสนอภัยวงศ์ ผู้ศึกษาวิชาสถาปัตยกรรมมาจากฝรั่งเศส ตัวอาคารถูกออกแบบให้โมเดิร์นแบบตะวันตก กลมกลืนกับอาคารราชดำเนินที่งดงามสง่า ส่วนการตกแต่งภายในได้รับฝีมือจากศิววงศ์กุญชร ณ อยุธยา ที่สร้างบรรยากาศหรูหราทันสมัย ราวกับยกมหานครฝรั่งเข้ามาไว้กลางกรุง เมื่อเปิดดำเนินการในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปีพศ สองสี่เก้าสอง ศาลาเฉลิมไทยก็กลายเป็นหนึ่งในโรงมหรสพที่ทันสมัยที่สุดแห่งเอเชีย ภายในรองรับผู้ชมได้กว่า หนึ่งพันสองร้อย ที่นั่ง พร้อมด้วยเวทีขนาดใหญ่ที่ใช้ระบบ wagon stage เวทีที่สามารถเลื่อนขึ้นลงเปลี่ยนฉากได้รวดเร็ว สิ่งเหล่านี้นับว่าล้ำสมัยเกินกว่ายุคสมัยนั้นมากนัก ในช่วงแรก ศาลาเฉลิมไทยยังใช้เป็นโรงละครเวทีอาชีพ การแสดงคณะใหญ่ๆมาจัดที่นี่เสมอ ตั้งแต่ละครเพลง ละครพูด ไปจนถึงการแสดงนานาชาติ แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไป ความนิยมของภาพยนตร์ก็ถาโถมเข้ามา ทำให้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ปีพศ สองสี่เก้าหก ศาลาเฉลิมไทยได้เปลี่ยนบทบาทครั้งใหญ่ จากโรงละครสู่การเป็นโรงภาพยนตร์ประจำชาติ และเมื่อกลายเป็นโรงหนัง ที่นี่ก็กลายเป็นผู้นำแห่งนวัตกรรมของการฉายในสยาม ที่นี่คือแห่งแรกในไทยที่ฉายหนังสามมิติ เรื่องใต้อุ้งมือโจร หรือ Man in the Dark ที่นี่คือแห่งแรกที่นำระบบภาพยนตร์ซีเนมาสโคปมาให้คนไทยชม เรื่อง The Rope และยังเป็นที่แรกที่มีวัฒนธรรมใหม่ อย่างการขายข้าวโพดคั่ว และร้านไอศครีม ป๊อปตราเป็ด ซึ่งต่อมากลายเป็นสิ่งคู่กัน กับการไปโรงหนังของคนไทยทั้งประเทศ
คุณผู้ฟังคะ สำหรับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ ฉันขอบอกเลยว่า ศาลาเฉลิมไทยไม่ใช่เพียงโรงหนัง หากแต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัย ใครอยากนัดพบเพื่อนฝูง นัดแฟน หรือแม้แต่นัดประชุมทางการ ก็สามารถใช้ศาลาเฉลิมไทยเป็นจุดหมายได้ เพราะทุกคนรู้จัก และทุกคนอยากไปสัมผัสบรรยากาศที่หรูหราและทันสมัยแห่งนั้น ศาลาเฉลิมไทย ยังเป็นที่แรกที่ฉายการ์ตูนไทยเรื่องแรกของชาติ เรื่องเหตุมหัศจรรย์ของประยุทธ์เงากระจ่าง ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญของวงการแอนิเมชันไทย ที่นี่ได้ต้อนรับมหากาพย์ภาพยนตร์ระดับโลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น South Pacific ที่นำระบบเสียงสเตอริโอโฟนิกเข้ามา Sleeping Beauty ของดิสนีย์ที่ฉายในระบบ Super Technirama เจ็ดสิบ มม เป็นครั้งแรกในโลก The Longest Day ภาพยนตร์สงครามอันยิ่งใหญ่ How the West Was Won ที่ฉายในระบบซีเนรามาสามเครื่องฉาย และแม้กระทั่งคลีโอพัทรา ภาพยนตร์ทุนสร้างมหาศาลแห่งยุคก็เคยฉายที่นี่ด้วย ทุกครั้งที่ไฟสว่างขึ้น หน้าจอใหญ่ฉายโลโก้ขึ้นมา หัวใจของคนดูในยุคนั้นก็เต้นแรงด้วยความตื่นเต้น เหมือนกำลังจะได้เดินทางไปสู่โลกอีกใบ โลกแห่งความฝันและเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ แต่ท่านผู้ฟังคะ ศาลาเฉลิมไทย ไม่เพียงแต่มีบทบาทในโลกแห่งบันเทิงเท่านั้น มันยังเคยเป็นพยานประวัติศาสตร์ของชาติไทยอีกด้วย ย้อนกลับไปในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก วันแห่งการลุกฮือของประชาชนเรียกร้องประชาธิปไตย ถนนราชดำเนินเต็มไปด้วยเสียงปืน เสียงระเบิดและความโกลาหล หลายคนวิ่งหนีตาย และหนึ่งในที่ที่พวกเขาวิ่งเข้ามาหลบก็คือศาลาเฉลิมไทย โรงภาพยนตร์ที่เคยต้อนรับผู้คนด้วยเสียงหัวเราะและเสียงดนตรี ในวันนั้นกลับกลายเป็นที่พักพิงสำหรับผู้บาดเจ็บและผู้หลบหนี เบาะหนังที่เคยรองรับผู้ชมกลับกลายเป็นที่นอนให้ผู้บาดเจ็บ น้ำที่เคยขายในโรงหนัง ถูกหยิบมาใช้ประคบ บรรเทาความกระหายของผู้ชุมนุมที่อ่อนแรง ศาลาเฉลิมไทยจึงไม่ได้เป็นเพียงโรงมหรสพ แต่ยังกลายเป็นสักขีพยานของการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนไทย ท่านผู้ฟังคะ แม้ศาลาเฉลิมไทยจะเคยยิ่งใหญ่เพียงใด แต่กาลเวลาก็พาไปสู่บทสุดท้าย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง รัฐบาลมีมติให้รื้อถอนศาลาเฉลิมไทย ด้วยเหตุผลว่า ตัวอาคารบดบังทัศนียภาพของโลหะปราสาท วัดราชนัดดารามวรวิหารที่อยู่ด้านหลัง แม้หลายฝ่ายพยายามคัดค้าน แต่สุดท้าย วันที่ ยี่สิบ มีนาคม ศาลาเฉลิมไทยก็ต้องปิดตำนานลง ภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายที่ได้ฉายคือ พันท้ายนรสิงห์ เรื่องราวแห่งความซื่อสัตย์ภักดี ซึ่งก็เหมือนเป็นการอำลาอันงดงาม ก่อนการรื้อถอน เครื่องฉาย จอ ม่าน และตู้โปสเตอร์ ได้ถูกขนย้ายไปยังหอภาพยนตร์แห่งชาติ เพื่อเก็บรักษา ราวกับเก็บความทรงจำของยุคหนึ่ง ไว้มาให้เลือนหายไปกับกาลเวลา ปัจจุบันบริเวณที่เคยตั้งศาลาเฉลิมไทย ได้กลายเป็นลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ เปิดให้ผู้คนได้ชื่นชมทัศนียภาพโลหะปราสาทอย่างเต็มตา แต่สำหรับคนรุ่นเก่า ภาพของโรงหนังหลังใหญ่ โปสเตอร์ภาพยนตร์ขนาดมหึมา และแสงไฟระยิบระยับบนถนนราชดำเนิน ยังคงอยู่ในหัวใจเสมอ ค่ะ ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเศร้าจนเกินไปนะคะ ศาลาเฉลิมไทยอาจหายไปจากแผนที่กรุงเทพ แต่เรื่องราวของมันยังคงส่องสว่างอยู่ในความทรงจำของผู้คน ดุจดังแสงไฟโรงหนัง ที่แม้จะดับไปแล้ว แต่เงาสะท้อนแห่งความสุข ความฝัน และความหวัง ก็ยังคงอบอุ่นอยู่ในใจเราตลอดกาล